สวัสดีตอนเย็นครับ วันนี้นำเสนอเมนู ผัดเผ็ด มะเขือยาวใส่หมูครับ ขั้นตอนแรกเราก็ เอาพริกแห้งครับ กับกระเทียมครับ ตำแล้วเอามาผัดกับน้ำมันครับ ผัดจนเหลืองหอมได้ที่ค่อยใส่หมูลงไปครับ ใส่หมูลงไปครับ ผัดหมูกับพริกแกงให้เข้ากันครับ ผัดจนหมูสุกได้ที่ครับ แล้วก็ใส่น้ำลงไปครับ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยครับ แล้วก็ใส่มะเขือ ยาว ที่เราหั่นเป็นแว่นครับ ไปล้างกับน้ำเกลือแช่น้ำเกลือ ให้มะเขือยาวขาวครับ ผัดให้เข้ากันครับ ผัดมะเขือยาวให้เข้ากันกับหมูกับพริกแกงครับ เติมน้ำ ลงไปครับน้ำที่เราตำ น้ำล้างโคกครับที่เราตำกับตำพริกแกงนะครับ ปิดฝาทิ้งไว้จนมะเขือสุกได้ที่กับปรุงรสครับ ปรุงรสก็มีน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว ผงชูรสน้ำตาลเล็กน้อยน้ำปลา นี่ครับ สีสันเริ่มน่าทานนะครับ นี่ครับใส่ ตัดน้ำตาลเล็กน้อยครับ ถ้าสูตรนี้ใส่ใบโหระพาครับ แต่ไม่มีครับ ไม่มีใบโหระพา หรือหรือไม่ได้ใส่ครับแต่ตามสูตรต้องใส่ใบโหระพาครับ นี่ครับ สีสันน่าทานครับ นี่ครับ หอมเจียวเลยครับ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆครับ ขอบอก อร่อยจนข้าวหมดหลายจานเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ผัดเผ็ดมะเขือยาวใส่หมูครับ เตรียมตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับ ผัดเผ็ด มะเขือยาวใส่หมู ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆเมนู นำเสนอเย็นนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ